สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกิฟจะมาในคอนเทนต์ รีวิวเครื่องสำอางเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเป็นของขวัญวันเกิดของกิฟนะคะ คุณผู้ปกครองนะคะ <laughs> คุณผู้ปกครอง <laughs> ขอบคุณของขวัญวันเกิดจากคุณแม่ปอนะคะ ที่ซื้อเครื่องสำอางให้กิฟนะคะ เป็นคนแรกเลยที่ซื้อเครื่องสำอางให้แบบเพราะปกติเราของขวัญวันเกิดเราจะเป็นแบบอย่างอื่นที่ไม่ไม่เคยมีเครื่องสำอางเลยนี่เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วแบบคือชอบมากตัวแพ็กเกจมัน มันน่ารักมากเลย จะบอกว่าวันเกิดเราผ่านมาสองเดือนแล้วอะแต่ว่าเรายังไม่กล้าแกะเพราะว่าเรายังไม่มีเวลาทำคอนเทนต์ ใช่ จะทำตอนกลางคืนมันก็ไม่ได้เวลาว่างตอนกลางคืนใช่ไหมเพราะว่าเราไม่มีเอ่ออะไรนะ the เอ่อ ring ring light นะเราไม่มี เพราะฉะนั้นเราต้องรอตอนกลางวัน ซึ่งกลางวันก็ไม่มีเวลาแล้ววันนี้ก็คือวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันแรกที่มีเวลาวันเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปสอนพิเศษต่อ โอเค อันที่จริงอ่ะ จะรีวิวสองอย่างเลยนะ มันจะมีตัวนี้ด้วย มันจะมีตัวนี้ด้วย ซึ่งเป็นอ่า เป็นของขวัญวันเกิดที่แม่ปุ้ยเอาให้ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าถ้ารีวิวตัวหนึ่งไปแล้ว ตัวนี้ก็จะต้อง เออคือเราจะต้องไปล้างหน้าแล้วก็มารีวิวตัวนี้ตัวนี้อีกนะคะ โอเค รีบมากเลย โอเค มาดูกันแล้วกัน อ่า นี่นะคะก็คือ NARS ค่ะ มันคือ NARS นะ อ่านถูกไหมอะไม่รู้สิ อ่านว่า NARS ใช่ปะอ่า มันเป็นกล่องแบบเล็กนิดเดียวดูนี่นะ คือน่ารักมาก แล้วมันคือชื่อของมันก็คือ NARS soft lust mini lip and blush duo นะคะ ซึ่งในกล่องนี้มันจะประกอบไปด้วย blush on นะคะ แล้วก็ลิปสติก ตัว blush on มีชื่อว่า อะไรวะ NARS Blush Dolce Vita นะคะ ส่วนตัวลิปสติกมีชื่อว่า Lipstick Tolade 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 โอ้ I I'm not sure but <laughs> but แต่ว่ามันมีสองอย่างในกล่องเดียวนะคะ โอเค เราจะมาเปิด เปิด คืออันนี้จริงอ่ะ เราอ่ะ เปิดไปแล้วรอบหนึ่งเว้ย แต่ทีเนี้ย เรายังไม่กล้าใช้เพราะว่าเฮ้ยไม่เอาเราเราไว้ถ่ายคลิป โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็จะถ่าย ถ่ายคลิปแล้วเราก็จะมาเปิดพร้อมกัน ทาดา เรามาดูกันนะคะ ว่าในกล่องมัน มันจะเป็นอย่างนี้นะ ในกล่องมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นถุงดำๆห่ออยู่ แล้วเราก็งัดถุงนี้ออกมา คือแม่ปอนะบอกว่าเห็นเราเออชอบทำคลิปรีวิวลง YouTube แล้วแม่ปอก็เป็น Subscriber ด้วย ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ แม่ปอก็เลยบอกว่าคิดอะไรไม่ออกก็เลยซื้อเครื่องสำอางให้เลย เราจะได้รีวิว แล้วก็อ่ะเก็บไว้รีวิวดีกว่า อ่านี้นะคะข้างในก็จะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นมินิลิปสติกนะคะ แต่เรายังไม่รู้นะว่าสีอะไร แล้วก็ ดูขนาดนะ มินิมากเลยนะ เทียบกับปลายดั้งของกิฟ โอเค เท่ากับปลายดังอะเออ เท่ากับสันดังอะ แล้วก็นี่เป็น blush on นะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้นะเราไม่ได้ blush on เออ เราไม่ได้แบบปัดแก้มหรือว่าไม่ได้ทาลิปมาเลย นี่คือ ปากแบบ อืม สด เพิ่งไปล้างหน้ามา แล้วก็ ลงรองพื้น โอ้ไม่ใช่รองพื้น ลงกันแดด แล้วก็แป้งมานะคะ เพราะว่าเราไม่ลงรองพื้นนะ เราเป็นอีอีพวกจำพวกมีสิว เราจะไม่ใช้รองพื้น นอกจากเราจะไปงงไปงานแต่งอะไรอย่างนี้เนาะ เราถึงจะใช้รองพื้น อยู่เฉยๆเราไม่ใช้หรอก เราใช้แค่แป้งแบบว่า foundation ที่มีรองพื้นอย่างเงี้ย โอเค เอานอกเรื่องแล้วกลับมาถึงเรื่องเดิมนะคะ นี่คือ blush on นะคะ อยากเริ่มตัวไหนดีอะตัวนี้หรือว่าตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ปกติแล้วเขาปัดแก้มหรือว่าทาลิปก่อนวะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เขาปัดแก้มหรือทาลิปก่อนวะ เขาต้องปัดแก้มก่อน อืม โอเค เรามาลองตัว blush on ก่อนละกัน blush on มีชื่อว่าอะไรนะ ลืมแล้ว blush on ก็คือ blush Dolce Vita นะคะ วิธีการใช้ก็คือใช้แป้ง ใช้ <laughs> ใช้แป้ง ใช้แปรงนะคะ แตะปัดเพื่อตกแต่งบริเวณที่ต้องการนะคะ ก็คือโหนกแก้มของเรานี่เอง โอเค แป้งของกิ๊บก็จะเป็นแป้งตัวนี้นะคะ เจ้าเดิมเจ้าประจำ โอ้ จะบอกว่า blush on ที่เราใช้อ่ะ เราใช้ตัวนี้เว้ย ปกติอ่ะ ถ้าเวลาแบบเราอยากปัดแก้มจริงๆ ซึ่งจันทร์ถึงศุกร์เราไม่ค่อยปัดหรอก นี่เราจะใช้ตัวนี้ ซึ่งใช้มา โอ้โห ตั้งแต่ไปเมืองคานอะซื้อมาจากฝรั่งเศสอะมันสามสี่ปีแล้วมั้ง มันไม่เคยหมดเว้ย จะโชว์ให้ดูทุกคน ดูนะ ข้างใน โอ้ my god ยังเต็มตึกอยู่เลย คุ้มมาก ชาแนลตัวนี้ โอเค เราจะมาลองนี่กันนะคะ นะ ดูสีก่อนนะ ลืม ลืมดูสีก่อน ทาดา นี่เป็นสีแบบนี้นะ โอ้โห สีมันแบบ อืม มันต้องแต่งแบบไหนเนี่ย โอเค ปัดนิดนึงแล้วกัน โอเคนะคะ อือหือ เวลาปัดแก้มก็ต้องยิ้มนะ <laughs> โอ้ โอ้ เยอะเกินไป เยอะเกินไป ด้านนี้บ้าง ด้านนี้บ้าง มีสิวด้วยนะคะ ช่างเหอะ พวกไม่มีสิวไม่มีวันเข้าใจ เวลาปัดแก้มมาส่วนมากกิ๊บจะชอบปัดปลายจมูกด้วย มันดู healthy นิดนึง มันจะดูแบบ อือหือ แบบ เออ เหมือนมีน้ำมูกอะ <laughs> เหมือนเป็นหวัดนะ โอเค เออ สีมันสวยดีอะ สีมันสวย สีมันสวย อย่าว่ากันนะ เราแต่งหน้าไม่เป็นนะคะ แต่ว่าเราชอบรีวิวเครื่องสำอาง ใครมาว่าฉัน ฉันตบความ โอเค อ้า มันสวยอะ คือตอนนี้มันสีแก้มกับสีปากมันเข้ากันแล้วอะ ต่อไปก็จะเป็น ลิปสติกตัวนี้ เย่เย่เย่ถึงเวลาแล้ว โอเค ดูนะ โอ้โห น่ารักเชียวเอ่อดูแบบ beauty blogger นะคะ ดูค่ะอย่างนี้เอาเป็นอย่างนี้นะคะเป็นอย่างนี้นะคะ สีมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็จะเหมือนกับ blush on มันจะต้อง matching กันกับ blush on นะคะ การแต่งหน้าที่ดีคือเราต้องใช้สีปาก สีแก้ม สีตาแบบคล้ายๆกันอะไรเงี้ย ถ้าเราแบบโอ้สีปากแบบสีส้ม สีแก้มสีชมพู pink อย่างเงี้ยมันก็คงไม่เข้ากัน โอเค เริ่มมานะโอ๊ย แป๊บนึง ลืมทาลิปมัน เวลาทาลิปเราต้องทาลิปมันก่อน เพราะอะไรรู้เปล่า ปากเราจะได้ชุ่มชื่นไงเธอ แค่ทาลิปมันกันนะ อ้ำเอา จะพูดอ้ำทำไมวะ โอเคทาลิปมันกันนะ เออ อืมมันก็โอเคแล้วนะ ไม่ต้องทาแล้วมั้งกิฟสีลิปเนี่ย อืม โอเค ได้ ต่อไป ดูดีๆนะคะ <laughs> โอเคนะ โอ้ มันก็สวยขึ้นเนอะ อืม ฉันก็ไม่ส่องส่องกระจกแล้วเนาะนะฉันก็ส่องในกล้องเลย อือหือ เอ้ยดีอะทำไงดีอะถ้ามันหมดนะฉันต้องซื้อใหม่นะเนี่ย ฉันต้องแบบว่าเสียตังค์กับอะไรแบบนี้อีกแล้ว โอ้โห สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยไหมอ่ะสวยนะ <laughs> ไม่รู้ดีว่าสวยเอง มันจะถึงเวลาไปสอนพิเศษแล้วอะเหลืออีกสิบกว่านาที โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะแม่ปอสำหรับ gift set นี้คือน่ารักมากนะคะ ใครอยากได้ก็ไปตำกันนะคะที่ช็อปนะคะ ซึ่งมุกดาหารไม่มีนะคะ เราจะต้องไป เอ่อสั่งออนไลน์ไม่งั้นก็ซื้อที่กรุงเทพนะคะแล้วเออไม่รู้ว่ามันช็อปมันอยู่ไหนนะคะ <laughs> แต่ว่า สวยจริงอะไรจริงค่ะ ชอบมากๆเลย ขอบคุณแม่ปอมากนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้า อย่าลืมว่ากิฟจะมารีวิว นี่ ของที่แม่ปุ้มให้ซึ่งเป็นเครื่องสำอางเหมือนกัน ก็มีลิปสติกกับ blush on เหมือนกัน แต่น่าจะไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ซ้ำโอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะอ้อขอฝากช่องด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกิฟด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำช่องให้กิฟด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย